สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศภาคเย็นกับนุ้ยนะคะ ประจำเย็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ ดูแนวทางฝนนะคะ ตั้งแต่เย็นวันนี้ถึงเย็นวันพรุ่งนี้กันค่ะ ว่ามีแนวโน้มฝนตกหนักที่ภาคไหนจังหวัดไหนบ้างนะคะ พร้อมกับเส้นทางพายุโนรูค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฝนฟ้าในช่วงเย็นวันนี้นะคะ พายุโนรูค่ะ ตอนนี้ก็ยังคงสถานะเป็นพายุดีเปรสชันค่ะ และขณะนี้ก็ปกคลุมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นและชัยภูมิรอยต่อนะคะ ลักษณะของฝนตกหนักค่ะ สลับเบาวนไปแบบนี้ทั้งคืน เน้นค่ะ หนักในช่วงกลางคืนนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันค่ะ แต่นุ้ยขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และกดแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา พายุดีเปรสชันโนรูค่ะ มีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ โดยมีความเร็วลมสูงสุดนะคะ ใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และพายุลูกนี้นะคะ กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงในระยะต่อไปนะคะ และก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงค่ะ ส่งผลทำให้ประเทศไทยนะคะ มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ ในภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ด้วยค่ะ โดยมีลมแรงนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง น่าน และแพร่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดตรัง และสตูลค่ะ และพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ ภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และอุตรดิตถ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางอยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี และอ่างทองค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย